หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่าโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวในคลิปนี้มาทุบดาวตกกันสักหน่อยละกันนะครับผมนะที่จริงก็มันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะผมก็เลยแบบ <laughs> กะว่าจะทุบแหละแต่ว่าอ่ามัวจะอ่าทำในส่วนของคลิปอื่นอยู่เนาะก็เลยไม่ได้มาทุบให้ดูกันนะครับผมนะเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยววันนี้มาทุบดาวตกให้ดูกันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทุบหมดทุก ไอ ดี เลยแล้วกันนะเดี๋ยวลุ้นดูทุก ไอ ดี ไปเลยนะครับผมนะว่าจะ อ่าได้รางวัลใหญ่บ้างไหมเห็นคนอื่นรอบเนี้ยอ่าทุบกันได้รางวัลใหญ่ค่อนข้างที่จะแบบว่าได้เยอะเลยนอกรางวัลที่สองที่สามอะไรประมาณเนี้ยเห็นได้กันเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูดิว่าผมจะเป็นหนึ่งในนั้นอีกคนหรือเปล่านะที่จะได้รางวัลใหญ่อ่าหรือจะอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะอ่ะวางไว้สูงๆหน่อย <laughs> อ่ะไม่ไม่ไม่อย่าไปหวังอะไรเยอะนะอืมถ้าหวังเยอะเดี๋ยวมันจะผิดหวังเยอะ <laughs> นะครับผมนะผมก็แบบอืมเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทุ่มเทแบบ ตั้งใจเก็บอะไรมากมายขนาดนะในส่วนของค้อนนะครับผมนะมีแต่ไอดีหลักไอดีเดียวเนาะที่แบบทุ่มเทเก็บให้มันได้เยอะๆให้มันได้มากๆนะครับผมนะเผื่อมันฟุก อ่าได้อ่าในส่วนของดาวตกสีรุ้งเยอะๆนะครับผม <laughs> แต่ไม่รู้นะว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะอันนี้ก็อยู่ที่ไอดีหลักก่อนเลยนะครับผมนะอ่ะมาดูดิว่าผมจะได้ดาวตกสักกี่เม็ดนะครับผมในส่วนของดาวตกสีรุ้งนะครับผมนะเออ ก็อ่ะช่วยลุ้นช่วยภาวนาให้ผมได้รางวัล โตๆได้รางวัลใหญ่สัก แบบว่าสักหน่อยแล้วกันนะเออให้ให้ได้ให้ได้กับเขาบ้างนะครับผมนะเห็นคนอื่นได้ก็อิจฉานะ <laughs> อยากได้บ้างนะครับผมนะขอหน่อยได้ไหมนะครับผม <laughs> โอเคมาไม่พูดมากแล้วนะผมอันนี้หลักนะฮะก็ถ้าได้มาก็โอเคเลยนะ รางวัลสองหรือรางวัลหนึ่งก็ได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะ ผมจะได้แบบรูบี้ครบ เจ็ดพัน แล้วก็ลุยแหลกเปิดหาเกียร์ธาตุมืดเกียร์นี่แหละรองเท้าบูทนะครับผมนะอ่ะลุยเลยนะครับผม อ่ามาแล้วปึ๊บขอให้ได้ทีเถอะนะชึบเฮ้ยสองอันแจ๋ว ถือว่าได้นะครับผมนะ อ่ะมาลุ้นกันเลย ดูดิว่าเป็นยังไงบ้างครับผมลุงสองอันโอ้โหผมก็ไม่นึกว่าจะ อ่าเปิดมาก็ได้มาสองเม็ดสองลุงเลยนะครับผม อ่าคือแบบรอบนี้คือเก็บมาค่อนข้างจะนี่นะเนี่ยค้อนเยอะมากนะครับผม ห้าร้อยเจ็ดสิบค้อนนะครับผมอ่ะเปิดไปเปิดได้ ห้าสิบเจ็ดครั้งอ่ะลุยครับผมดูดิว่าสองลุงจะได้รางวัลใหญ่ไหม อ่าอันนี้คือพวกยิบย่อยนะ อ่ารางวัลรองๆมานะครับผมนะก็อย่างน้อยก็อันแรกนะลุงแรกเนี่ยก็อย่างน้อยนี่ ก็มีการันตีนะกบไฮเปอร์นะครับผมนะอ่ะ อันนี้คือตั๋วกาชา อ่ะได้เก้าใบอันนี้สิบใบได้อ่าโอ้โห ได้มาสามอันหรอโอเคก็ อ่ะได้เยอะอยู่นะโอเคอยู่โอเคอยู่อ่ะเอาไว้เปิดหา Ranger Collabo นะเอ้ารางวัลที่สามโอเค ได้สาม มาแล้วนะครับผม โอเคนะอีกอันนึงก็น่าจะเป็น รางวัลที่สี่เนาะโอเคนะครับผม อ่าเรียบร้อยอ่าได้รางวัลสามก็ถือว่าก็โอเคนะ <laughs> ก็ใจลึกก็อยากจะได้แหละนะครับผมนะรางวัลที่สองนะก็อยากได้ รูบงรูบี้อยู่แหละนะครับผมแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรนะ ได้นี่มาก็โอเคแล้วนะครับผมนะเพราะว่าจะได้ปั้นในส่วนของ Ranger อ่าเก้าดาว max อีกหนึ่งตัวนั่นเองเนาะก็ กบมันก็ยังมีเหลืออยู่นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเหลือประมาณสามตัวนี่แหละหรือไม่ก็สองนะจำไม่ได้เดี๋ยวผมไปดูแป๊บหนึ่งนะ อ่ารวมรวมทั้งหมดนะก็เอ่อในส่วนของไอดีหลักก็ของรางวัลตามนี้เลยนะอ่า โอ้ก็ถือว่า ก็ดีเกินเหตุเกินเกินคาดเกินความคิดไว้เนาะว่า นึกว่าจะได้แค่อ่ารู้กันเดียวนะเออน่าจะอืม ปรับมาอีกให้มันได้ ได้ง่ายกันเยอะหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็เห็นเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอ่ะที่เพจ Facebook อะไรต่างๆที่กลุ่มต่างๆเนาะก็เห็นกันเนาะว่าอ่าได้รางวัลเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยเยอะมากมายนะส่วนใหญ่จะเป็นรางวัลที่สามนี่แหละได้กันเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะพวกอ่า ดาวตกก้อนลุงนี่แหละสีลุงเนี่ย ทุกคนจะได้ประมาณสองอันไม่ก็หนึ่งอันนี่แหละ นะครับผมนะผมก็ไม่ยังไม่ทันเห็นรางวัลหนึ่งเลยนะเออเห็นก็ไม่รู้นะว่าจะ เป็นอันเดิมหรือว่าอันใหม่อันนั้นก็ไม่รู้นะครับผม นะโอเคก็อ่ะ อ่ะอย่างนั้นก็นั่นแหละนะอืม ก็ดีใจเข้าไว้ก่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูนี่ว่ากบ เก้าดาวผมอ่ามันเหลือเท่าไหร่นะผมก็จำไม่ได้เออ กบเก้าดาวนะ เลียวนาดนะครับผมอ๋อนี่ไงหนึ่งสองสามสี่อ้าวปั้นใน max หนึ่งตัวจริงด้วยอ่าดูดิว่าผมจะปั้นเก้าดาว max อันไหนดีนะครับผมนะหรือว่าจะรอเปิดแสงมืดดีอ่ะเดี๋ยวผมรอแสงมืดก่อนแล้วกันนะเออเผื่อเดือนหน้าผมเปิดได้ก็ได้นะไอดีหลักนะครับผมในสองตัวกาชาเนาะ แล้วก็ส่วนของเกียร์นะใช้รูบี้เนี่ยก็คงจะคงแน่นอนแน่นอนนะอาจจะเป็นช่วง เดือนธันวานะเอออาจจะเป็นช่วง collabo เดือนหน้าไอ้รอบหน้าก็ได้นะครับผมนะก็ ก็เพื่อนๆก็ช่วยลุ้นดูไปไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะในส่วนของซีรีส์เก็บดองรูบี้เนาะครบ เจ็ดพัน รูบี้นะครับผมนะ ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี ที่สองเนาะโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปทุบดาวตก ไอ ดี สองเลยดีกว่าเนาะ อ่าโอเคมาทุบกันต่อ ไอ ดี สองนะครับผมอ่าดาวตก อ่ะขอให้ได้หน่อยแล้วกันนะ อ่าดาวตกลุงสักสองก้อนไม่ก็สามก้อนนะ <laughs> แหมจะหวังสูงกันไปแล้ว หวังสูงอาจจะได้ก้อนเดียวก็ได้นะอ่ะอย่าเพิ่งหวังเยอะแล้วกันนะโอเคมาครับผม กดเข้าไปเลย มาดูดิว่ายังไงจะเป็นยังไงฮะ ไอ ดี สองฟ้าบสองลุงอีกแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ยมีสิทธิ์ลุ้นนะครับผมนะในส่วนของ อ่า รางวัลที่หนึ่งที่สองนะครับผมแล้วก็ที่สามด้วยเนาะอ่าแล้วก็การันตีเนาะอ่ารางวัล อ่าที่สี่นะครับผมนะใครที่ได้ในส่วนของลุงก้อนหนึ่งเนี่ยอ่าหนึ่งอันเนาะก็แน่นอนนะรางวัลที่สี่นะครับผมกบ hyper นะครับผมหนึ่งตัวเนาะ อ่านอกนั้นก็ไปลุ้นตัวกระชงกระชาให้มันได้เยอะๆก็ได้นะสำหรับเพื่อนๆคนไหน <laughs> ได้แค่อันเดียวนะอ่ะก็ไม่ต้องเสียใจไปเนาะนั่นแหละนะมันเป็นระบบสุ่มนะครับผมนะอืม ก็ นั่นแหละนะทำมาเพื่อแจกอย่างเดียวนะครับผม <laughs> โอเคแต่ก็รอบหน้าเอาใหม่ก็ได้นะมันมาอยู่เรื่อยๆแหละผมคิดว่าน่าจะมา อ่า ค่อนข้างที่จะบ่อยนะผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะอืม ถ้าจะมาแบบแจกแบบนี้นะอืม ให้ได้รางวัล ลุงสีอาลุงสองอันทางผมนะฮึบ <coughs> ตอนนี้ก็ <coughs> ขออภัย <coughs> อย่าสั่นรับน้ำลายตัวเอง <coughs> อ่ะตอนนี้ก็ ไอดีหลักก็ได้สองลุงแล้วไอดีนี้ก็ได้อีกสองลุงอ่ะดูดิอีกอันนี้จะเป็นรางวัลอะไร ขอรางวัลใหญ่ๆหน่อยอ้าวรางวัลการันตีมาแล้วนะไอดีสี่ไออ่ารางวัลที่สี่นะครับผม ปึ๊บไปอีก ขอรางวัลชุดใหญ่เบิ่มๆหน่อยได้ไหมชุบ ชุดใหญ่เบิ่มๆอันนี้โอ้ยได้เยอะอยู่นะ โอเคไม่เป็นไรโอ้รางวัลที่สามนะฮะโอเคนะฮะ โอ้ไม่นี่จะ ออกไหมเนี่ยไอรางวัลที่สองเนี่ย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรได้มาก็ ถือว่าก็ได้มา ปั้น ranger นะโอเคนะครับผมนะ อ่ะดูอีกทีดีว่า ในส่วนของ ไอ ดี สองเท่าไหร่ <laughs> น่าจะ มีเยอะอยู่ละมั้งอืมไหนดูดิแต่ว่าล่าสุดก็เพิ่งปั้นในส่วนของตัว อ่าบอสนะ อ๋อมีสามตัว เออได้อยู่นะเราไปเปิดหาตู้อีกปุ๊บก็สามารถปั้นแม็กได้อยู่แต่ว่าก็ อ่าไม่ดีกว่านะ <laughs> เอาไว้เอาไว้แบบรอตัวเกมแจกอีกก็ได้นะครับผมนะ เมื่อกี้ได้ตัวกาชามาเยอะอ่ะเดี๋ยวลองไปลุ้นดู สักหน่อยนี้เผื่อเคียวกะผมจะออกสักหน่อยใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวไปย้อนเปิดสักนิดนึงนะอืม ไหนดูดิ เคียวกะเคียวกะ ออกบ้างไหมเคียวกะ เฮ้ยชิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเคียวกะมาโอ้ไม่ออก <laughs> โอเคอะเดี๋ยวไปเปิด ไอดีถัดไปดีกว่านะ อันนี้คือ pop-up อะไรขึ้นมาอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคืออะไรไม่รู้นะฮะแต่ก็เห็นบอกว่าไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรนะโอเคก็ <coughs> ไม่ต้องกังวลไปนะครับผม <laughs> โอเคที่แรกผมเห็นมาก็กังวลเลยเอ้ามันมันคืออะไรวะทำไมอัปเดตมาปุ๊บมันขึ้น pop-up แบบนี้ขึ้นมา <laughs> ก็งงเลยนะครับผมนะ <laughs> อันนี้ไปทุบดาวตกถัดไปเลยดีกว่าเนาะ อ่ะมาครับทุบดาวตก ไอ ดี ถัดไปเลยครับผม ไอ ดี ที่สามเนาะอ่า ทุบดาวตก ไอ ดี นี้ยังไงเอ่ย <laughs> ขอรางวัลใหญ่ๆเป้งๆหน่อยได้ไหมเนี่ย <laughs> เพราะว่าก็ อืมอยากได้รูบงรูบี้เพิ่มเติมนะนะเออนะครับผมนะโอเคมาไม่พูดมากแล้วเข้าไปเลยละกัน ขอให้ได้สักสามก้อนหน่อยดิแม่ขอ <laughs> ได้เยอะๆหน่อยได้ไหม สองก้อนก็ได้โอ้หนึ่งก้อนนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าได้เยอะเดี๋ยวคนจะบ่นให้ผมเยอะ <laughs> เออ ว่าเอ้ยทำไมได้เยอะจังวะอะไรแบบนี้นะครับผมนะอ่ะโอเคก็อย่างน้อยการันตีเนาะได้ประมาณอ่าในส่วนของกบ อ่า hyper เนาะอ่าหนึ่งอัน นะครับผมนะรางวัลที่สี่เนาะโอเคครับผมไปฮะ ทุบไปปุ๊บ ลุ้นตัวกาชาให้ได้เยอะๆนะ อันนี้สิบเก้าใบนะครับผม อันนี้โอ้ยได้อันเดียวเอง สิบใบได้อันเดียวน้อยมากเลยนะ อ่าได้กบ hyper แล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่าโอเคนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้เลยครับผมก็ไม่ต้องเสียใจไปนะอ่าก็ นั่นแหละมันก็เป็นแค่กิจกรรมเพิ่มเติมแจกอะไรอีกเล็กน้อยนะครับผมประมาณนี้แต่ว่าไอคนที่มันได้เดี๋ยวมันก็อืม เห็นใจนะอิจฉาอะไรประมาณนี้แต่ก็ <laughs> อย่าไปอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะอืม โอเคอย่าเพิ่งไปคิดเยอะนะครับผมนะเออเล่นสู้ต่อไปเรื่อยๆมันก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมนะเออพอคุณแบบ ไม่มีกับเขาเนาะเขาอาจจะไปเปิดปุ๊บแล้วเปิดเกมไม่ได้ก็ได้นะส่วนพวกเราเนี่ยเก็บเล็กน้อยแล้วไปเปิดรอบเดียวตุ้มดอกเดียวได้ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะเออ นะครับผมในในส่วนของเกมนี่แหละ <laughs> นะฮะอย่างเช่นเกมรองเท้าบูทเนี่ยอาจจะแบบ มีอยู่สองร้อยรูบี้พอดีอะไรประมาณนี้คนมีเป็นห้าพันหกพันไม่ได้อันนี้ก็มีนะ <laughs> นะครับผมเปิดระหว่างทางนะฮะแล้วเราก็ แค่เปิดรอบเดียวได้มาก็อ่ะได้มาก็แบบ นั่นแหละ ได้ขิงนะฮะ <laughs> ขิงกับคนพวกรูบี้เยอะๆอะไรประมาณนี้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปทุบดาวตกถัดไปต่อฮะอ่ะไอดีนี้ไม่ได้นะเราได้มาสองไอดีแล้วนะครับผมนะอ่ะโอเค โอเคทุบดาวตกต่อ ไอ ดี สี่นะฮะอ่ะมาครับผม ลุ้นดูดิรางวัลรางวัลใหญ่เนี่ยจะออกบ้างไหมนะครับผม อ่า จัดมาฮะไปเลยไม่พูดมากครับผมเข้าไปเลยนี่ทุบกันเลยนะฮะอ่ะขอหน่อยเอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บปุ๊บขอสองตัวสองอันเอ้าสองอันจริงเฮ้ยยังไงล่ะ <laughs> โอเคนะครับผมนะอืม แม่มันช่องหอมฉุยนะครับผม <laughs> ได้เฉยเลยอ่ะก็ ขอรางวัลใหญ่บ้างหน่อยได้ไหมอยากได้รูบี้เพิ่มเติมได้ไหม รางวัลหนึ่งก็ได้แม่เป็นไงโลภโลภ โลภโลภมากเหลือเกิน <laughs> โอเคมาลุ้นเลยครับผมจิ๊บปั๊บ ทุบไปเลย อันนี้หนึ่งใบใช่ไหม อ่าได้มาสิบแปดอันนะครับผมอ่ะโอเคก็ถือว่าเป็นดีนะครับผม ตัวกาชานะอ่ารางวัลอ่าในส่วนของดาวตกลุงนะ อ่าการันตีรางวัลที่สี่ก็ได้แล้ว จัดมาครับผมอีกรอบนึงโอ้อันนี้ห้าตัวเลยเหรอโอ้ได้เยอะอยู่นะ โอเคไปอีกครับผมโอ้รางวัลที่สามโอ้สามออกเยอะนะ เออ ไอดีของผมเนี่ยสามออกเยอะเหลือเกินนะครับผมไอดีที่ได้ในส่วนของดาวตกสีลุงสองก้อนเนาะโอเคนะครับผม อ่าตัวกาชานี่แหละโอ้ได้เป็นยี่สิบใบนะฮะ โอเคนะครับผม อ่ะก็ เดี๋ยวไปลุ้นกาชาสักหน่อยดิ <laughs> ให้ตายสิ อ่ะไปหาลุ้นเคียวกะสักหน่อยแล้วกัน อ่าถึงแม้ว่าตัว ranger มันจะยังไม่ได้เก่งหรูหรามากมายแต่ก็นั่นแหละนะ เผื่อทำมา buff มาอาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะครับผมอ่ะลอง เปิดให้ได้แล้วกัน นะครับผม ลองหย่อนดูสักยี่สิบตัวเอ้ยไม่สิ อ่าสักสิบตัวกาชาก็แล้วกันนะเออเปิดสักสองรอบก็แล้วกันเนาะ ได้ไหมเคียวกะโอ้โห อ่ะอีกสักรอบหนึ่งอ่ะจัดไปฮะอืม แล้วก็ กด ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมนะเอาจุ๊บ มาเลยเคียวกะโอ้ไม่ออก <laughs> โอ้อะไรเนี่ยออกเคียวกะให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะแบบ อย่างน้อยไม่ได้เฮในส่วนของดาวตกรางวัลที่หนึ่งที่สองก็ขอเฮเคียวกะหน่อยก็ไม่ได้โถเอ้ยไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นต่อดาวตกถัดไปดีกว่านะฮะ <laughs> โอเคมาลุ้นต่อ ไอ ดี ห้าแล้วครับผมนะในส่วนของดาวตกยังไงเอ่ย ขอให้ได้สักทีหน่อยได้ไหม <laughs> เออทำไมอ่ะ คนอย่างเราไม่อยาก นี่แบบใจคอจะไม่อยากให้เราแบบได้รางวัลใหญ่ๆกับเขาเลยเหรอเนี่ย รางวัลสองฮะหนึ่งก็ได้เป็นไง <laughs> อ่ะไปครับผม ไอ ดี ห้า ขอให้ลุ้นได้หน่อยละกันนะครับ นะสักสองก้อนหรือสามก้อนก็ได้โอ้โหก้อนเดียวนะฮะอ่ะไม่เป็นไร นะ <laughs> โอ้โหเศร้าเหลือเกินอ่ะไม่เป็นไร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  อ่ะโอเคอย่างนั้นก็ได้อ่ากบ hyper เนาะหนึ่งตัวนะครับผมนะอ่ะจัดไปครับผมที่จริงผมก็ไม่อยากให้มันล็อกเป็นแบบว่าอ่ารางวัลที่สี่หรอกเนาะอยากจะแบบให้มันล็อกแค่เป็นก้อนอ่าอ่าในส่วนของดาวตกสีรุ้งอันเดียวนั่นแหละแต่ว่าก็มีสิทธิ์ลุ้นแบบได้ในส่วนของพวกรางวัลใหญ่ได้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 ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยนะแต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะอ่ะอย่างน้อยก็ ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับผมนะที่มันให้มาก็อย่างน้อยก็เป็นกบ hyper เนาะ เพื่อนๆที่เห็นอะไรไงที่ที่เพื่อนๆที่เห็นอะไรยังไงก็อ่ะคอมเมนต์บอกเพิ่มเติมกันได้นะเออนะครับผม อ่ะแล้วก็ได้รางวัล อันไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมนะเออมาขิงกันได้นะครับผมนะว่ารางวัลที่สองที่หนึ่งได้อะไรเงี้ยก็ก็มาขิงกันได้นะครับผมนะผมก็อยากจะขิงกลับด้วยนะผมได้สาม <laughs> ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละนะครับผมนะ อ่านี่นะครับผมรางวัลที่รางวัลที่สี่นะครับผมกบ hyper หนึ่งอันเนาะ โอเคนะครับผมส่วนตัวกาชาผมไม่ได้เลยแฮะไอสิบตัวได้แค่อันอันละหนึ่งเอง ได้สิบสามอันนะครับผม ได้น้อยนะอ่ะถือว่าได้น้อยอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเอาไว้ลุ้น ดูอีกทีก็แล้วกันเออพูดแล้วก็อ่ะลุ้นดูสักหน่อยแล้วกันโอ้มีตัวกาชา เยอะเลยนี่นะ อ่ะลองลุ้นสักหนึ่งรอบแล้วกันนะหย่อนเปิดแล้วกันอ่ะสักรอบหนึ่ง อ่าเดี๋ยวมาเปิดเพิ่มเติมอีกแหละนะครับผม เดี๋ยวเปิดตอนมันตุเอ่อตู้อยู่ด้วยกันก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของเคียวกาแล้วก็เทนกาเนาะอันนี้มันมาแยกตู้อยู่มันก็เลยแบบได้ยากยากนะเออเพื่อนๆได้ง่ายหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะในสองตัวโคโบเรนเจอร์นี่แหละนะครับผมนะเออคือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะตัวเกมก็ทำมาให้ซะแบบนี้นะครับผมนะเออแต่ก็แต่ก็นั่นแหละนะก็ เน้นขายเกียร์ฮะ <laughs> ส่วนตู้นี้ก็ช่างมันใช่ไหม <laughs> ในสองตัวโคโลโบเรนเจอร์ <laughs> คือเกียร์น่าสนใจมากนะเนี่ยอืม นะครับผมนะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิด ในส่วนของเกียร์ อ่าวันนี้ให้ดูอยู่แหละนะครับผมนะเป็นช่วงเย็นนะเดี๋ยวอันนี้ในคลิปนี้เดี๋ยวจะลงลงช่วง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็แล้วกันนะครับผมในในส่วนของทุบดาวตกนะครับผมเนาะอ่า ก็ช่วยลุ้นดาวตกแล้วก็ช่วยลุ้นในส่วนของอันนั้นด้วยแล้วกันนะครับผมนะอ่าเปิดอ่าในส่วนของตู้ อากาชาเกียร์นะครับผมนะเกียร์โคโลโบนี่แหละเกียร์รองเท้าบูทนี่แหละเราอยากได้ มากๆนะครับผมนะเออ สรุปไอดีนี้ ก็โอเคอ่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ไปลุ้นไอดีถัดไปดีกว่าเนาะดาวตกนะครับผมนะ อ่ามาทุบกันต่อไอดีสุดท้ายนะครับผมนะดาวตกอ่ะโอเคมาลุ้นดูดิสุดท้ายแล้วจะยังได้ อยู่หรือเปล่า <laughs> รางวัลที่สองตามล่าหารางวัลที่สองแล้วจังหวะนี้ <laughs> เออคือคือแบบว่าเห็นคนอื่นเปิดได้ก็อยากได้กับเขานะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> อืมแต่ก็อ่ะถ้าได้มาสองก้อนก็อย่างน้อยก็ได้รางวัลที่สามก็โอเคแล้วแหละนะครับผมนะ เนาะโอเคครับผมมา ไม่พูดมากกดเข้าไปเลย มาครับผมก็จะไปโยขอดาวตกสามก้อนเจ้าโอ้ก้อนเดียวโอ้ยอ่ะไม่เป็นไรนะฮะได้ก้อนเดียวก็ ก็อย่างน้อยก็ได้กบ hyper นะอ่ะปลอบใจตัวเองไว้ก่อนนะฮะ <laughs> ไอดีที่หกนะครับผมนะอ่ะขอตัวกระชากเยอะๆหน่อยก็แล้วกันนะครับผม นี่นะรางวัลที่สี่ได้แล้วนะครับผม โอ้ อ่ารางวัลที่ห้าโอ้ได้อันเดียวเองอ่ะ โอ้ได้น้อยมากเลยนะครับผมตัวกระชาโอ้โหรอบนี้คือสวยงาม <laughs> สวยเหลือเกินนะ ถือว่าไม่ไม่ ไม่ไม่ดีเกิน ที่คิดอ่ะ <laughs> ไม่ดีเกินคาดเลย <laughs> เออ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ ถึงแม้มันจะให้ตัวกาชาน้อยนะครับผมนะแล้วก็ ทีมเดิมของเรามันก็ยังแบบว่าพอเล่นได้อะไรอยู่แบบนี้นะครับผมนะแล้วก็หาตัวกาชงกาชาได้อยู่เรื่อยๆอยู่นะครับผมนะทั้งสเตตวิ่งทั้งตัวเกมแจกหรือทั้งจากกิจกรรมกิจกรรมนะครับผมนะโอเคนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไม่รู้แล้วกันนะเอาเอาเอาไว้รุ่นที่หลังแล้วกันในส่วนของเคียวกาเนาะในส่วนของ ไอดี ไอดีแต่ละ ไอดีนะครับผม <laughs> คือเปิดรอบนี้มันคงจะนั่นแหละนะตลาดวายนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้ลุ้นตอนที่มันอยู่ด้วยกันก็แล้วกันนะในสองตัวคู่เทพเนาะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะอ่ะเพื่อนๆได้ในสองดาวตกเนี่ยรางวัลอันไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมนะรางวัลใหญ่เนี่ยได้บ้างไหมนะครับผมที่สองที่สามนะอ่ะที่หนึ่งคงไม่ต้องพูดถึงแล้วเนาะก็คงจะยากกันคงจะได้กันยากนะผมได้กันน้อยเนาะเออนะครับผมนะอ่ะ ก็อ่ะบอกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะว่า <laughs> ได้รางวัลไหน มาขิงกันได้นะผมผมก็ขิงรางวัลที่สามก็แล้วกัน <laughs> ผมได้แค่สามนะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะในส่งดาวตกนะเออเซ็งอย่างเลย <laughs> โอเคแต่ว่าก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายเนาะมันก็นั่นแหละแค่เป็นอ่า ของแจกแบบที่เหลือของแจกที่เหลือจากเพิ่มเติมในส่วนของเดือนที่แล้วเองเนาะเออก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นอ่าของที่เหลือมันมานะในส่วนของตัวกาชา <laughs> โอเคโอเคมา <laughs> ช่างเถอะพอเถอะพอเถอะให้ตายสิอะไรมากหนาเห็นคนอื่นได้เยอะก็นั่นแหละ <laughs> ปวดใจ <laughs> ได้รางวัลที่สามเออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรปลอบใจเองเออพอเถอะเดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกัน <laughs> โอเคนะครับผมนะ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมผมก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันเนาะและที่สำคัญน้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้กันเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม สวัสดีครับ รางวัลที่สามโว้ย สอบไม่ออก <laughs>